ถ้าคุณพลาดเกม NBA ในวันนี้ ผมจะมาเล่าให้คุณฟัง
Michael Porter Junior
คิวยาวมาแล้วครับ มาถึงโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยพักเกมหนึ่งเนี่ย เคชาวเลใส่ชุดแมฟลงเล่นไปได้ สิบสอง นาทีถึงกับหน้ามืดต้องออกจากสนามไปเพราะป่วย คิวยาวมีบัตรทองโรงพยาบาลส่วนควายมีบัตรกันกึ้งหาอะไรไปเล่นพี่ชายไม่ได้เลยช่วยที แมฟก็เละจัดถึงขั้นโดนโบกี้หลอกแล้วจัดสามไปมีท่าหน้าหนังหนวดด้วย เกมขาดจนจะจบแล้วเจเดนฮาร์ดี้ก็มาโดนคำสาปแมฟสาปจนเจ็บอีกอะไรครับนี่ เลเกอร์มี Big Three แล้วเหอหนานซานกับไก่ซิกเซอร์มีแต่ Big สี่แจกกันอย่างเดียวเลย เปิดเกมมาลุงก็หวาดเสียวได้ตลอดขึ้นบล็อกแล้วนิ้วมันเกี่ยวห่วงเอง วันนี้เบอร์เกอร์คิงพิเศษไข่ต้มลิฟสามคนโหดจัดกดรวมกัน เก้าสิบสอง แต้ม โอลินิกเห็นเบอร์เกอร์เล่นดีหน่อยเดินเข้าตบหน้ากล่าวว่าบอดไม่เห็นแต่คราวนี้เห็นเฉยฝนตกชัวร์เบอร์เกอร์มีจัดส่งอย่างสวยไปให้แจ็คสันเฮปิดงาน แล้ว play ต่อมาไข่ต้มเบอร์สองมีจัดส่งอย่างสวยให้คิง dunk โคตรโหดเลยเลิงถ้าไม่เจอสะพานทองพร้อมบอกได้เต็มปากเลยครับว่าเลเกอร์ in five จบดีเบตนี้ได้แล้วครับ พี่ลี่คือนักยิงที่ดีกว่านักไลฟ์สดจากแก๊งๆครับ เปิดเกมมานักเก็ตได้พี่โจคนเลี้ยงม้าส่งให้เต่าอย่างโล่งแล้ว ลงโอ้โหโอเคลุ้นหน้าเขียวหมด ชุดขาวกันพี่ลี่สามคนยังไม่พอมีชุดเดียวกับพี่ลี่มากาดอีกคนชื่อเหยินฮิวแต่แค่นี้มันทำอะไรได้ไหมล่ะจัดสามไปสวยๆเหยินฮิวอยากเป็นพี่ลี่บ้างข้ามเข้าไป จนพี่ลี่ต้องออกมาเตือนสติบอกว่าอย่าเล่นเอง อย่าเล่นเอง เดี๋ยวพี่ได้เล่นหน้าเองนะเหยินพี่โจ๊ก สามสิบสาม แต้มเกือบ triple double ก็ยังแบกลูกทีมเน่าๆที่นำโดยเต่าไม่ไหว พี่ชายยิง เก้า ลง สอง มี สี่ turnover เลี้ยงเข้าไปอยู่ดีๆ บอลมันดื้อแล้วบินหนีเชียว สุดท้ายนักเก็ตไม่พ้นเพย์ออฟรอบแรกแน่ครับ Warrior in five พี่ลี สามสิบหก แต้ม สาม แต้มไป เจ็ด ลูกพร้อมลุยต่อตามก่อนเลยครับ เสื้อพี่ลี่ของเอเลเวสแตมพี่ลี่แชมเปี้ยนชิพพี่ลี่ออสตาพี่ลี่หัวกะโหลกและการ์ตูน เสื้อเลเกอร์ก็มี เซลติกก็โคตรสวย หรือจะเป็นพิกเซลฮูปออกใหม่ ไปตามกันได้แล้วที่ Elev8.slam ใน description เลยนะคะ จบแบบจริงจังแล้วครับ เหอหนานซันโดยเฉพาะตัวตึงหมาวัดบิว พี่ชายลง สามสิบ นาทียิง เจ็ด ลง ศูนย์ มี หนึ่ง แต้มจากลูกโทษ <laughs> พี่ชาย พี่ชายแล้วค่าเหนื่อยห้าสิบ ล้านเหรียญมากกว่าลูกพี่ยานิสหลังเพชรลูก้าหรือเลบรอนแต่พี่เล่นเหมือนอเล็กซ์เลนเนี่ยหมาวัดบิววันนี้มีหนึ่งแต้มแล้วยังกันใครไม่ได้อีกโดนเจเลนบราวน์ยิงสามแสกหน้าครึ่งสนามเนี่ยเซลติกก็ยิงสามก็ดีจัดจนถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ลูกในซีซั่นเดียวแซงสะพานปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นายแบบบอกถ้าชนะเยอะเดี๋ยวไอ้กึ้งกับทีมอื่นมันหมั่นไส้วันนี้เลยขอแพ้เป็นพิธี นายแบบวันนี้ทำลายสถิติใหม่ของตัวเองยิงลูกโทษลงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นตันเดอร์วันนี้เอาเจเลนกรีนนั่นแม่นายหรอไม่อยู่เลยจัด reverse dunk ไว้โคตรสุด สุดท้ายตันเดอร์ก็แบ่งให้ทีมอื่นชนะได้บ้างสักที พิสตันปีนี้มันพร้อมใส่ทั้งบาสใส่ทั้งหน้าหมดเลยจริงๆ ถึงจะไม่มีเคสมาหลายเกมแต่ฟอร์มทีมก็ยังดีพร้อมลุยเพย์ออฟเลย เกมวันนี้ก็ชนะคาบ้านแถมยังการันตีเพย์ออฟอีกทั้งๆที่ปีที่แล้วแพ้ ยี่สิบแปด เกมติด บูชนะเบเซอร์ เพเซอร์ชนะแจ๊ส แคบหมูชนะสเปอร์ คิงชนะฮอร์เน็ต